สวัสดีค่ะ สวัสดี มีใครอยู่ไหม สวัสดีค่ะ กลับมาจากวัดแล้วนะคะ วันนี้ไปเก็บกระดูกแล้วนะคะ ของยายลุนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆ แฟนคลับทุกคน ขอบคุณแม่ๆ ขอบคุณพี่ๆ ที่ฝากมาร่วมทำบุญด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้นี้ อ้าว พี่นุก สวัสดี <laughs> แหมเรียกหัวหน้า เพิ่งมาจากวัด จะบอกว่า กี้นี้ไปเอาตังที่ทำบุญกันนะคะ ไปถวายที่โรงพยาบาล ที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา ไปถวายเป็นค่าเขาเรียกอะไร ค่าอะไรการแพทย์อะ เครื่องมือแพทย์ ไปถวายมาแล้ว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเอาทำผ้าป่า ไปซื้อไม้ผ้าป่ามา นี่นะคะ เดี๋ยวหนูจะบอกว่า จะติดผ้าป่า ก็ไปแลกแบงค์มาแล้ว ทีนี้ถวายเครื่องมือการแพทย์ไปแล้วนะคะ แล้วก็อยากให้พี่ๆทุกคนรับทราบนะคะ หรือว่าแม่ๆทุกๆคนเลยนะคะ ที่ทำบุญมากับก้าวนะคะ ที่ร่วมทำบุญงานของคุณยายนะคะ ก้าวก็เอาเงินไปถวายเป็นเครื่องมือการแพทย์ แล้วก็เอามาติดผ้าป่า แล้วเดี๋ยวก้าวใส่ผ้าป่า เดี๋ยวแม่ช่วยใส่ เดี๋ยวถ้าเกิดใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำเสร็จแล้ว จะถ่ายรูปให้ดู แล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยร่วมอนุโมทนาบุญให้กับคุณยายจรูนจำปาจันนะคะ ทำบุญด้วยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยคิดก่อนว่าไปถวายวัดไหน ก้าวมาอะไรวันที่ 4 ใช่ค่ะ วันที่ 4 ไปเพชร ครับ พี่แนนอนุโมทนาบุญด้วยขอบคุณค่ะ สภาพเสื่อมโทรมไปหน่อย เพราะว่าอดนอนหลายวันแล้ว เสียงแห้งด้วย เดี๋ยวนั่งทำผ้าป่าไปด้วย อะไรเอ่ย บอกว่า โอเคอนุโมทนาบุญด้วยสาธุค่ะ ขอบคุณครับ หนูไปแลกแบงค์ใหม่มา เอามาใส่ผ้าป่า กันเยอะแล้ว มากันเยอะมากันเยอะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลย อ้าวมีอา อันหนึ่งใช่ไหมคะ พี่หนึ่งใช่ไหมอุ้ยขอโทษขอโทษค่ะอุ้ยไปโดนกล้องล้มเลย เดี๋ยว หามุมก่อน มันรกมากบ้านแล้ว เหนื่อยแม่ก็เหนื่อยไม่มีใคร อยู่บ้านขอเพลงด้วยโห ตอนนี้ร้องไม่ไหวอะค่ะ เพิ่งมาจากวัดนะคะพี่หนึ่ง วันนี้ไปเก็บกระดูกยายมานะคะ ไปลอยอังคารแล้ว โอ้ย มันหลุด หัวมันหลุดทำไง ทำไมหัวมันหลุด เฮ้ย อ๋อ นี่นี่เอง อ๋อ สาธุ การ์ตูนอยากให้ก้าวร้องเพลงให้ฟัง ไว้โอกาสหน้านะ ไม่ว่ากันนะวันนี้เสียงแห้งมาก พี่นุกหายไปแล้ว ขอบคุณค่ะพี่หนึ่งเสียใจด้วย ไม่เป็นไรครับ หนูก็ไม่ได้บอกใครเลยเพราะว่า ยายเขาไม่ได้เป็นลิเกด้วย ยายจรูนเขาไม่ได้เป็นลิเกแล้วก็แต่เหมือนเป็นเพื่อนเล่นก้ามาเลี้ยงก้ามาตั้งแต่เด็กไง แล้วเขาไม่มีลูกไม่มีสามีไม่มีใครอ่ะมีแต่หนูกับ แม่เป็นน้องสาวยายแล้วก็แม่อะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้บอกใครอย่างพวกพี่ๆแฟนคลับที่มาช่วยกันอะไรเงี้ยพี่ๆเขา ช่วยกันแบบตลอดมาตั้งแต่วันแรกเลยอะค่ะ ถ้าไม่มีพวกพี่ๆเขาก็โหเหนื่อยเขาก็ช่วยกัน สวัสดีครับน้องเอ็กซ์ คุณป้าสวัสดี สวัสดีทุกคนนะคะ อ่านไม่ครบทุกคนอย่าว่านะนั่งทำอันนี้ไปด้วยนะ เดี๋ยวทำบุญกันนะ รักพี่ก้าวนะคะน้องดาวจ๋าขอบคุณค่ะ เอาก่อน เฮ้ย อี แกนี่ฉันเอาเงินไปทำบุญแล้วนะก่อนน้องเจน น้องเจนมาแล้วน้องกรน้องหนึ่ง ฉันไปแลกเงินมาแกแบงค์ใหม่ กรชานนท์ ที่เขาทำบุญกันอะไปถวายนี่ด้วยแก ถวายอะไรอะ ถวายเป็นเครื่องไอ้เนี่ยเครื่องมือการแพทย์อะที่โรงพยาบาลอะ เพราะว่ายายเขาอยู่โรงพยาบาลนั้นด้วยแต่ก่อนมาอยู่อยุธยาเขาอยู่ศิริราชไง นั่นแหละแล้วก็เอาอันนี้มา แบ่งกันคนละส่วนอีกส่วนหนึ่งเอามา ทำผ้าป่า ไม่ได้ยินหรอ อ้าวพี่วีบอกไม่ได้ยินได้ยินกันไหมคะ ที่ก้าวพูดได้ยินกันไหมคะ ได้ยินไหมคะ ใครก็ได้ตอบหน่อยว่าได้ยินไหม ได้ยินไหมคะ ใครก็ได้ตอบทีอยากรู้ว่ามันเสียงได้ยินไหมอ๋อได้ยินชัดใช่ไหมโอ้พี่วิกแล้วก็วันนึกว่าจริง โอเคได้ยินขอบใจมากน้องเจน ปวดตับ และพี่วิบอกไม่ได้ยิน อย่าแกล้งค่ะขอร้องอย่าแกล้งเจ็บคอนะคะ ทำอะไรกัน ทำไมมากันได้เยอะ ทำอะไรกันอยู่ <coughs> เจ้าจอดโอ้ขนาดใส่แว่นนะ เจ้าจอดคิดถึงย่าไหม พี่ต้องเอาที่พูดมาใกล้ๆเอามันได้ยินไม่ชัดเหรอคะ มันใกล้แล้วนะ ทีนี้ น้องเจนบอกชัดแจ๋ว เดี๋ยวถ้าเกิดทำผ้าป่าเสร็จแล้วก็คิดก่อนว่าจะไปถวายวัดไหน มองไม่เห็นใคร ทำงานง่วง ใครพี่แต้ว ป้าน้อยกินข้าวด้วยผอมกินไปแล้วหนึ่งมื้อมันกินไม่ค่อยได้ป้าน้อยเดี๋ยวนี้มันกินน้อยแล้วอ่ะ นี่ไงแม่นั่งกินละ <laughs> ยังไง <laughs> คุยกับเขาอยู่ คุยหลายคน ทำปีพาดอยู่จ้ะกิตติพงษ์นกจวนอ๋อ โอเค โอเคน้อง